ในบางค่ำคืนดึกดื่นดาวเคลื่อนเดือนคล้อยเวหา มีเทพไทยเทวาพญานาคก็มาขอฟังธรรมพระอาจารย์มัน บางคราวบางคราก็ต่างมุ่งมาตรงกัน ท่านพระอาจารย์มันต้องคอยแบ่งปันจัดสรรเวลานาที มาก่อนมาหลังท่านรู้ทางได้ดีเทพจะมายามใดท่านรู้ก่อนได้ทุกทีเทพเบื้องบนเบื้องล่างรู้ได้อย่างท่วนที ทั้งพวกนาคมากมีที่จะมาท่านรู้ทั้งปวงล่วงหน้า และคอยรอท่า รับหน้าอย่างดีคอยต้อนรับขับสู่เทพในยามราตรี ทั้งสนทนาแสดงธรรมต้องตามคัมภีร์ตามแต่เทพเหล่านี้จะขอฟังคำในธรรมใด โอยภัยต่างๆงูและเสือช้างดุร้ายนานา เหล่านาคทั้งเทวดา ต่างก็มาพิทักษ์รักษาดูแลให้ วัวควายชาวบ้านที่อยู่ในย่านก็ปลอดภัย สุข แสนสบายไม่มีอันตรายเสือร้ายไม่คอยเข็นฆ่า เป็นที่อัศจรรย์ใจเหลือจะพันรนาในป่าเขาบางที่มากมีด้วยเทวดาในแม่น้ำลำห้วยบางแห่งมากด้วยนาคา สัตว์ร้ายทุกชุม มากนักหนาแปลกนักไม่มีตัวไหนกล้า ฮึกเหิมตั้งหน้า มาราวีหรือไม้มุ่งมั่น บัญชีวี บางครั้งเสือมาใกล้ทางจงกรมก็เห็นมีแต่ไม่นานก็เดินหนีไม่คิดราวีทำอันตราย ในสมัยที่ท่านจำพรรษาอยู่เขาผักกูดแถบหมู่บ้านสามผงบ้านห้วยทรายบ้านคำชะอีหนองสูงโคกกลาง ป่าเขาลูกนั้นเทวดาก็มากเสือก็ชุกชุม บางคืนเสือมันมาเที่ยวใกล้บริเวณรอบที่พักของท่านและส่งเสียงร้องกระหึ่มสนั่นหวั่นไหว ทางโน้นก็ร้องทางนี้ก็ร้องกระหึ่มรับกันเป็นพักๆพระเณรบางคืนไม่ได้หลับได้นอนกันเลยน่ากลัวมากแต่ท่านไม่ได้กลัวพวกมันเลยท่านบอกว่าเทวดารักษาตลอดเวลา คือเวลาเทวดาลงมาเยี่ยมฟังเทศฟังธรรมจากท่านเขาบอกกับท่านว่าเขาพากันคอยอารักขาไม่ให้อะไรมารบกวนทำอันตรายได้ฉะนั้นท่านจึงหาอุบายพูดให้พระเณรฟังว่า ใครขี้เกียจทำความเพียรระวังให้ดีนะเสือมันจะมาเอาไปกินเป็นอาหารใครขยันทำความเพียรเสือจะกลัวและไม่เอาไปเป็นอาหาร ทั้งพระและเณรพอได้ยินดังนั้นต่างก็เร่งทำความเพียรไม่ลดละ แม้เสือกำลังร้องกระหึ่มอยู่รอบๆก็จำต้องฝืนออกไปเดินจงกรม ทั้งที่กลัวแสนกลัวนั่นเอง แต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีองค์ใดได้รับอันตรายอีกอย่างหนึ่งแม้ปกติเสือจะเคยมาเที่ยวกัดกินวัวควายชาวบ้านเป็นประจำก็เลิกรากันไปไม่ทราบว่ามันไปหากินกันที่ไหนและชาวบ้านหลายหมู่บ้านที่ท่านเคยไปพักอยู่ก็เคยมาเล่าให้ท่านฟังเหมือนกันว่าเสือไม่ทำอันตรายสัตว์เลี้ยงของเขาเลยน่าอัศจรรย์มากหัวหน้าเทวดายังบอกกับท่านว่าท่านมาพักอยู่ที่นี่ทำให้พวกเทวดาสบายใจและมีความสุขมากผิดปกติเพราะกระแสเมตตาธรรมของท่านแผ่กระจายครอบท้องฟ้าอากาศแผ่นดินไปหมดไม่มีอะไรเหมือนเลยเวลาท่านแสดงธรรมแก่พระเณรและประชาชน กระแสเสียงของท่านนั้นสะเทือนไปหมดทั้งเบื้องบนเบื้องล่างไม่มีขอบเขต ท่านย้อนถามเทวดาว่า ก็มนุษย์ไม่เห็นได้ยินกันบ้างทว่าเสียงเทศสะเทือนไปไกลดังว่านั้นหัวหน้าเทวดารีบตอบท่านว่า
ก็มนุษย์นั้นเขาจะรู้เรื่องและสนใจอะไรกับศีลธรรมกันท่าน เขาเอาตาหูจมูกลิ้นกายและใจของเขาไปใช้ในทางบาปทางกรรม และขนนรกมาทับถมตัวเองตลอดเวลา มีน้อยรายเต็มทีที่มนุษย์จะนำตาหูจมูกลิ้นกายใจไปทำประโยชน์ คือศีลธรรมนั้น มนุษย์คนใดชั่วก็รู้จักแต่ทำชั่วถ่ายเดียว เวลาตายแล้ว ก็นิมนต์พระมาสาธยายกุศลธรรมาให้ฟัง เขาจะเอาเวลาไหนมาฟังสำหรับคนชั่วขนาดนั้น เพราะพอเขาตายลงไป กรรมชั่วก็มัดดวงวิญญาณเขาไปแล้วตั้งแต่วินาทีแรกขณะเขาสิ้นใจนั่นแหละพระคุณเจ้า